Good morning สวัสดีจ้า มุมกล้องสวยยังสวยแล้ว
สวยสวยสวย
ขณะนี้เราอยู่ที่ศาลแขวงสมุทรปราการนะครับ มาทำอะไรไม่บอกศาลแขวงสมุทรปราการเพิ่งเสร็จจากศาลแขวง มากับใคร มากับสิงห์ดำ
สวัสดีครับ
สวัสดี Good morning สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ประสานงานสปปสครับ
เดี๋ยวเรานี้จะมาเปิดใจ ท่านประธานสปปส
ครับ
เล่ามาเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานเอา ชัดชัด
อย่าชูผิดนะ
เคลียร์เคลียร์ ไม่ต้องให้เกิดดราม่าไม่ต้องเกิดการเบี่ยงเบนประเด็น
เอาเรื่องแรก
อานนท์ยำทำร้ายร่างกายสายน้ำจริงไหมครับ
ไม่จริง จริงยังไงอ่ะ
ปิดเสียงแอร์หน่อยก็ได้นิดนึง
เขาต้องการมาหาเรื่องเมื่อวานนี้นะครับเมื่อที่จริงอ่ะพวกเราประกาศทำแบนเนอร์ลงไปในเพจ นะครับ พอเราทำเป็นเพจมาเพื่อเชิญชวนประชาชนเนี่ยไปรับเสด็จ ที่สนามหลวงเนื่องจากวันในวันที่5 ธันวา วันชาตินะครับ คราวนี้ก็ไอ ที่ผู้ที่ใช้ Facebook ว่า อะไรนะสินอะไรนะ
นพสิงห์
นพสินน่ะ เขาก็บอกว่าไปนะครับเขาก็
ก็คือจะก็เหมือนไอ้จินนี่แหละ
คล้ายๆจินนี่นี่แหละ เหมือนกับจินนี่ที่เราโพสต์ได้ว่าจะไปศาล มันก็เลยบอกว่าไปพรุ่งนี้มึงเจอกู ไอ้นพสินนี่ก็เหมือนกันก็บอกว่าไปก็คือหมายถึงว่า คนฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาอยากจะมาได้ไงเขาอยากจะมาไม่ได้มาดีแน่
ถูกต้อง
ใช่ไหม ไม่ได้มาดีแน่เราก็เลย ถึงเวลาเราก็ไปกันตามปกติที่เราเคยรับเสด็จ ปกติของเราอยู่แล้วพอสุดท้าย บ่ายโมงหรือบ่ายสองแล้วไม่รู้นะเมื่อวานนี้เหตุ
บ่ายแก่
บ่ายแก่ๆแล้วล่ะน่าจะเย็นๆแล้วล่ะ ก็เกิดเหตุการณ์ พวกมันก็ผมรู้แล้วว่าพวกมันอ่ะ มายืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมาเริ่มมารวมกันอยู่ตรงนั้น
มารวมตัวกันที่แมคโดนัลด์ก่อน
แมคโดนัลด์แล้วก็
เพราะว่าเราก็ลาดตระเวนดูอยู่
ครับ
ต่อ
คือเราก็เวียนพวกมันอยู่เหมือนกันนะครับเราไม่ได้ประมาทไง
ก็คือเราระแวงเราวางไม่ใช่ระแวงเราป้องกันตัว
ครับ
ต่อ
แล้วก็มรว
มรว
มรวหมารอบวัง
มาระวัง ทีนี้ก็ พอถึงเวลาเขาก็เดินมา
มันเดินมาจากอนุสาวรีย์
จากอนุสาวรีย์ไงซึ่งเราก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่ามันกำลังเดินถึงไหนถึงไหนทีนี้
ตำรวจก็รู้
ตำรวจก็รู้ทีนี้เนี่ย พอมาถึงตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องไปดักเลยเพราะเราต้องกันมวลชนเรามันจะมากำลังพุ่งตรงมาที่
ใช่มันกำลังบุกถ้ำเสือ
มาที่สปปสอ่ะเราก็เข้าใจว่ามันต้องมาที่สปสแล้วเพราะมันประกาศลงไปใช่ไหมเล่า
เพราะ เราประกาศอยู่แล้วเราอยู่หน้าศาลฎีกา
ใช่แล้วเราก็แล้วมันก็บอกว่าจะมาไงเราก็ต้องเดินออกไปอ่ะเพื่ออย่าให้ถึงมันถึงมวลชนเรา
แล้วมันก็มาจริงๆ ใช่
เข้าใจไหม
เราคือป้องกันมวลชนเรา
ถูกต้องผมก็เดินกันไป4-5 คน เพื่อที่จะต้องป้องกัน
เพราะหน่วยลาดตระเวนข่าวกรองก็บอกแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วนะตรงนั้นแล้วทีนี้ผม มันก็เลยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นแหละผมถามทีนี้มันไม่ใช่ความผิดของใครนะผมว่าตำรวจอ่ะทำไม ถึงได้ปล่อยให้มันเดินเข้ามา
จริงๆจริงๆตำรวจก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นแล้วมันเดินมา
ตำร วจอะตัวรู้เลยตำรวจเนี่ยตัวรู้เลยแล้วก็ตำรวจเนี่ยเป็น คนรายงานมาทาง ไหนทางไหนตลอดอ่ะ
วอกันสืบกัน
เขาก็รู้อยู่แล้วไงว่าไอ้สายน้ำกำลังเดินมา เราก็ต้องออกไปป้องกันมวลชนเราว่าอย่าให้ คนแก่เด็กผู้หญิงบาดเจ็บหรืออะไรก็เกิดมีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเรา มันก็เดินไปก็
คำถามคือทำไมตำรวจไม่สกัดมันตั้งแต่ตอนที่มันเดินจากอนุสาวรีย์มาวะ
มันต้องเดินมันต้องสกัดตรงนั้นแล้วมันต้องอุ้มมันตรงนั้นแล้ว
แต่ปล่อยให้มาแต่เขาอาจจะคิดก็ได้ว่ามันเราไปอุ้มมันก็ไม่ได้มันเดินมาเฉยๆอะ
ก็มันก็พูดอย่างนั้นไง
เออ
ไอ้พวกนี้แม่งชอบพูดแบบนี้ไง
เออ
อยากจะไปเดินเล่นสนามหลวงเวลาที่มึงเดินเล่นเหรอวะ
เออ
แล้วมึงบอกว่าเด็กอะเด็กที่อะไร
มันเป็นบทเฝ้าระวัง
อืม
ลืมไปโทษ เด็กที่ไหนอะมันบอกอยู่วันนั้นมันเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ลั่นอีกแล้ว
แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ
โอ้ไม่ตัวมันโคตรใหญ่อะ
ต่อ
มันธรรมดานะเราแก่แล้วก็ต้องนะ
เดี๋ยวแล้วตอนที่เราออกจากจุดของเราเดินไปหามันไอ้ตรงที่เกิดเหตุเนี่ย ตำรวจรู้ไหมว่าเราเดินไปอ่ะ
รู้สิ ก็ตำรวจ
ตำรวจก็รู้
ก็เขามาบอกผมแม่บอกว่ามันเดินมาแล้ว
ตำรวจเป็นคนมาบอกเองด้วย
ถูก มันเดินมาแล้วนั่นน่ะ
เออ เออ
บอก เขาถามว่าทำไมมาบอกผมทำไมไม่ไปอุ้มมันออกไป
เออ
ทำไมไม่ไปลากมันออกไปเพราะตรงเนี้ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่ดีอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มึงไปป่วนขบวนเสด็จที่ สยามพารากอนมาแล้วใช่ไหมเราแล้วอันนี้มันป่วนทุกที่
ใช่ ใช่
เผารูปในหลวงทุกที่
ใช่
แล้วก็นี่สบสเนี่ยเป็นคนแจ้งความจับนุ่นเอาไว้ผู้ประสานงานมั่ง มาเล่นเดี๋ยวผม
สวัสดีครับ
นี่ไอ้
นี่ครับตัว
นี่คนแจ้ง
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละคือ
แสบครับ
คนแจ้งคนแจ้ง
ตัวที่แจ้งความอ่ะ
ถูกต้องครับ
และเนี่ยคือแอดมินตัวแสบเหมือนกันเนี่ยถ้าจะ
ค่ะ
นี่
เล่นน่ะเล่นสองคนนี้บ้างทำไมไม่ต้องมาเล่น
เล่นสองคนนั้นมั่ง
เซตหนึ่งเซตสองโดนผมมาหมดแล้วครับ
ในอานนท์คนเดียววะ
ไอ้เดี๋ยวขอว่าผมไม่ใช่ลูกผู้ชายนะจริงๆอ่ะผมอยากจะให้เล่นของจริงนะ แม่งโยนสวายคนนึงไป
แอดมินชี้เป้านะคะ
เดี๋ยว
ผมฟ้องมาหมดแล้วครับ
เดี๋ยวต่อเมื่อวานเราไปกันกี่คนอ่ะมีใครบ้างมี ที่ตำรวจบอกว่ามันมาแล้วแล้วเราเดินไปอ่ะเราไปกันกี่คน
เราไปกันประมาณ 4-5 คนเอง
สี่ห้าคนแล้วมี
ไม่ใช่เยอะ
ก็น้อยเนอะ
ก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งก็กะว่าจะไปเล่นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยแอดมินนี่แหละว่าจะมาตบตบผู้หญิงด้วยกันน่ะผมว่า
เอาโอเคแล้วมันเกิดอะไรใครเปิดศึกก่อนใครอะไรก่อน
มันข้ามมาฝั่งเราไง
จะทำยังไงดีอ่ะ
มันข้ามมาฝั่งเราค่ะแล้วจะให้เรายืนเฉยๆให้มันข้ามมาหาพวกเราเหรอคะ
คือเอาตรงๆนะมันเป็นจุดที่รับเสด็จที่ใกล้ อันนี้คือเรื่อง
จุดล่อแหลม
มัน
จริงอะไรซีเรียสเลยนะคือมันใกล้วัดพระแก้วมากที่สุดแล้วขบวนเสด็จจะเสด็จแล้วด้วยเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายความมั่นคงตำรวจจุดคัดกรองทำไมละหลวมปล่อยให้สายน้ำเนี่ยเดินเข้ามาโดยที่ไม่ผ่านจุดคัดกรอง
อืม อืม
ผมมีปัญหากับจุดคัดกรองตลอดเพราะผมเป็นอดีตผู้ต้องขัง
อืม
บัตรประชาชนมันขึ้นแดงผมจะมีปัญหากับจุดคัดกรองแต่ทำไมพวกนี้ไม่มีปัญหากับจุดคัดกรองเดินเข้ามาในงานได้เลย
เพราะตรงนั้นไม่มีจุดคัดกรองไง
ตรงไอ้นี่ไงมี
มี ตรงพระแม่บิดมวยผมค่ะ
พระแม่มีเราในไม่ผมมีใช่
อ๋อเหรอมีเหรอ
มีค่ะ
มี
แต่มันผ่านสะพานผ่านพิภพมาได้เลยโดยที่ไม่ผ่านการจุดคัดกรอง
ใช่
ตำรวจก็หละหลวมเลยดิ
ก็ถูกต้องไงผมโพสต์ไปแล้วว่าตำรวจหละหลวม
อืม
คืองานเนี้ยนะผมบอกเลยนะว่า
อ้าวต่อ
ตำรวจอ่ะ นะครับตำรวจอ่ะน่าจะขอบคุณพวกเราได้ซ้ำไป
ใช่
นะ ผมบอกให้เลยว่าพวกคุณทำผมว่าเนี่ยผมก็บอกพวกคุณทำอ่ะได้แค่จับจับอุ้มอุ้มจับจับแบบดันดันจับจับไว้แค่พอเป็นพิธีอ่ะ แต่มาเจอประชาชนอ่ะ มันประชาชนอ่ะมันไม่ใช่ตำรวจ เข้าใจไหม
แล้วเมื่อวานเดี๋ยวเมื่อวานน่ะใครลงมือก่อน
ประชาชนอ่ะ ผมเรื่องลงมือก่อนนะมันผมตามภาพอะนะ มันก็วิ่งเข้ามาใส่แหละพอเราเดินข้ามปั๊บมันก็วิ่งเข้าใส่พอใส่ปั๊บเราก็สวนนี่ครับอยู่ทำไมครับ
มันเดินข้ามมาหา
ก็ตามคลิปอะเนอะมันปรีเข้ามาก่อน
ตามคลิปอะครับ
มันไม่รอให้มันตี
แล้วก็
เราก็ต้องแบบว่า ไปดันเอาไว้อย่าให้มันข้ามมาฝั่งหามวลชนเราไงใช่ไหมพอเห็นว่าพวกเราเดินไปใส่เสื้อเหลืองไง
เออ เออ
มันก็ปลีก็มาใส่เลยแต่มันใส่ผิดคนไงผมบอกแล้ว
มันมีปัญหากับเสื้อเหลืองวะ
มันมีปัญหาอะไรพวกเนี้ย
มันเห็นใครใส่เสื้อเหลืองมันเข้าไปปรีทุกทีเลยนะ
มันเหมือนกับโดนเวทมนต์อ่ะพวกนี้แบบโดนคาถาโดนพยัญนะ
สรุปนี่ตอนวันนั้นตอนนั้นก็เลยอุตลุดกันเลยไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
ร้อนดิ้น มันก็อุตลุดไปใช่ใช่เพราะว่า เรา
แต่พวกมันก็ถ่ายคลิปกันไว้เยอะนะ
แล้วมันถามว่าถ่ายคลิปบอกทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรมึงไม่เห็นเลยเพื่อนมึงโดนต่อยอยู่ ไอ้เหี้ยแต่นี่มึงจะช่วยมึงกลับถ่ายภาพใช่ไหม
มันอยากได้ภาพอยู่แล้ว
ไม่ใช่แต่นี่มันจะมาเข้ามาช่วยเพื่อนมึงอ่ะ
เออ
มึงกลับแบบไล่กันถ่ายรูปไล่กันแบบถ่ายคลิป
มันต้องการคลิปต้องการภาพไปบิดเบือน
ไม่ใช่มันก็ถ่ายละคนก็พออะไรเหี้ยมากี่คนน่ะมันก็ถ่ายคลิปกันทุกคนเลย
มันจะได้มีหลายมุมกล้องไง
โอ้ยไปถ่ายมุมกล้องอะไรมันขอตำรวจเราก็ได้ตำรวจมาเป็นร้อย มันมา4-5 คนแม่งตำรวจมาเป็น10ไม่ถึงร้อยแล้วผมพูดเกินไปตำรวจตามมาเป็นขบวน
แล้วเอางี้แล้วตำรวจช่วยอะไรบ้างเมื่อวานอ่ะ
แล้วผมจะไปผมก็ไม่รู้ว่าตำรวจหรือสามกีบมันหน้าตามันคล้ายๆกันหมดเลยเมื่อวานนี้มันก็เลยแบบอุตลุดอ่ะ
ตีผิด
ไม่เหตุการณ์ชุลมุนครับช่วยไม่ได้มัน
ครับ คน
ชุลมุน
ตำรวจนอกเครื่องแบบเหรอ
ใช่ผมคิดตกใจอะตอนนี้แต่ผม
ไม่ได้
อ๋อตำรวจก็โดนต่อยด้วยเหรอ
ตกใจแล้ว
โดน
ตีนลั่นเมื่อวานนะคะตีนลั่น
คือเนี้ ยผมว่าผม
อ๋อเพราะเดี๋ยวฝั่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ครับไม่รู้
เราก็นึกว่าเป็นสามกีบ
ว่ามันนึกว่าสามกีบไปมันเหมือนสามกีบเลย
อ๋อตำรวจต่อยตำรวจไปด้วย
ก็โดนหมดแหละใครเข้ามาใกล้มันคือมันแบบว่าผมคิดตกใจเพราะผมแก่แล้วไงผมตกใจง่าย
อ๋อโอเคโอเค อืม
ตกใจแล้วลั่น
นี่พอเกิดเหตุการณ์นะมันโพสต์รูปเลยนะที่มันมีเลือดอาบหน้าแล้วมันขึ้นเลยขึ้นแคปชั่นเลยอานนท์ทำร้ายร่างกาย สายน้ำมันบิดเบือนมันจ้องจะเอาคุณเลยนะเนี่ย
มันก็มันจะเล่นอยู่แล้วไงมันคือมันความต้องการของมันน่ะก็รู้อยู่แล้วว่าในสปสเนี่ยใครเป็นแกนนำใครเป็นประธานสปส มันก็ต้องมาเล่นสปสก็ต้องมาเล่นประธานนี่ครับมาเล่นหัวเนี่ยมันจะเล่นหางทำไมอ่ะเพราะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันแตกด้วยหมัดใครอ่ะ
มาโดนใครก็ไม่รู้ โดนใครก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลบมันโดนหมัดใครก็ไม่รู้
หมัดพิฆาตเลยนะคะ
โอเคหลังจากที่ชุลมุนเสร็จแล้วมันก็ไปแจ้งความ แล้วมันก็ระดมคนไปที่สน.
ชนะ
ชนะสงคราม แล้วเราก็เล่นเขาเรียกว่าสับขาหลอกไปอีกโรงพักหนึ่งมันก็ตามไปอีกโรงพักหนึ่ง
ใช่
แล้วเราก็หนีไปอีกโรงพักหนึ่ง ทั้งที่เราจะเป็นผู้ต้องหาไม่ใช่เหรอเราทำร้ายร่างกายมันไม่ใช่เหรอ
ก็อย่างนี้
เอาใหม่สิ
เมื่อวานนี้แม่งมันบิดเบือนความที่มันบิดเบือนของมันนะความสันดานของมันเนี่ยนะ มันบอกว่าพอเราทำร้ายร่างกายมันเสร็จแล้วไปนั่งรอรับเสด็จอย่างสบายใจไม่ใช่นะไอ้กีบนะ
เออ
เพราะว่าพอเราเสร็จจากตรงนั้นนะตำรวจเขาก็มาหิ้วเราไปนะจ๊ะ
พวกกูโดนหิ้ว
อ๋อตำรวจหิ้วเราไปจริง
นะพา มาหิ้วเราไปบอกว่า
อ๋อ
จะไปที่โรงพัก ที่เกิดเหตุ
อืม
พอดีพวกมันก็โพสต์ว่าจะมา
มันจะไปล้อมโรงพัก
มันจะไปร้องโรงพักคันนี้ตำรวจก็เลย มาเอาเราขึ้นไปอยู่บนรถแล้ว
เออ
ตำรวจเขาก็บอกว่าอันไปซุ่งสองห้อง
อ๋อเออ
นะครับพอไปตุ้งสองห้องอ่ะผมไม่รู้ว่าแม่งต้องเป็นใครอ่ะที่เราตรงนั้นอ่ะเป็นตำรวจครั้งนั้นกับมีแต่ตำรวจกับเราอ่ะตำรวจ5 คนอ่ะอยู่ตรงนั้น
ข่าวหลุดอีก
ข่าวก็รั่วอีกว่าเรากำลังไปตุ้งสองห้อง
เราจะไปทุ่งสองห้องมันก็ตามไปทุ่งสองห้องอีก
มันก็โพสต์ว่าจะไปตามไปตุ้งสองห้องใช่ไหม
ตุ้มสองห้องปิด
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยตุ้งสองผมก็ไปตุ้งสองห้องผมพอดีว่า เขาก็เปลี่ยนเป็น ที่อื่น
เป็นอีกที่หนึ่ง
ไปอีกที่หนึ่ง นะครับเมื่อคืนเนี้ย ก็ผมไม่เข้าใจว่าผมว่าตำรวจเนี่ย
บางทีตำรวจก็เป็นสามกีบเหมือนกันนะ
อ้าว มันก็มีสิแตงโมก็มีทำไมสามกีบมันจะไม่มี
ตำรวจมะเขือเทศ
เมื่อคืนเนี่ยผมก็ยังโวยเลยผมว่าเอาทำไมเรามีแต่ผมพวกผมกับตำรวจเนี่ยพวกผมคงจะไม่ไปบอกใครหรอกว่าผมจะไปไหน
ใช่ข่าวรั่ว
ใช่
แต่ทำไมถึงไอ้พวกมันรู้
อีสามกีบมาถึงได้รู้ว่าเราสับขาหลอกไปอีกโรงพักหนึ่ง
ไอ้ลุงที่มันไลฟ์สดอยู่มันยังบอกเลยว่า ไปทุ่งสองห้อง
เออมันรู้ได้ไงวะ
เออ
ข่าวรั่วค่ะ
แล้วโอเคแล้วพอไปถึงโรงพักแล้วมีการแจ้งข้อกล่าวหาต้องประกันตัวอะไรยังไง
ผมก็ต้องประกันตัวเมื่อคืนนี้ก็มีการประกันตัวเกิดมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็
อืม
ผมโทรมาที่รอยตุ๊
อืม
นะครับเมื่อคืนเนี้ย ผมโทรมาที่รอยตุ๊ว่ารอยตุ๊ ประกันตัว10,000จัดการหน่อยหาหน่อย
เออ ใช่
รอยตุ๊ก็บอกได้
นพดลก็โอนไวทันที
นพดลโอนไวนพดลโอนทันทีนะครับ
เสือคืนไว
เออ
ใครอย่าเข้าใจนะครับว่าเป็นเงินของผมไม่ใช่นะจ๊ะเป็นเงิน
ลั่นเลย
เออ
ของรอยตุ๊นะจ๊ะ
ลั่นเลยลั่นเลย
เออ
แล้วก็รอยตุ๊จะไปเอามาจากไหนจะไปอะไรก็แล้วแต่เรื่องของรอยตุ๊เพราะฉะนั้นรอยตุ๊จะต้อง ประกันตัวให้พวกเราอ่ะออกไปก่อน
อ่า ใช่
นะครับ
แล้วจะขึ้นศาลเมื่อไหร่
<laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวรอใบแพทย์
อ๋ออะไรใบแพทย์ของใคร
รอใบแพทย์ของพวกมันอ่ะ
ฝั่งเรามีใครเจ็บไหม
ไม่มีจะมีได้ไหม
ฝั่งเราไม่มีใครเจ็บเล
จำได้ไหมรอยตู้นั้นที่รอยตู้ถามผมมาตั้งเกิดมีการปะทะเกิดขึ้นนะ
ย เออ
รอยตู้ว่าที่รอยตู้ถามผมมาว่าใครจะเราจะสู้เขาได้ไหมแต่ผมบอกแล้วว่าผมสู้ได้
เออ อืม
นี่ครับนี่
สองกีบไม่ใช่สามกีบ
นี่ผมสู้ได้อยู่แล้วผมบอก
ไม่แต่ได้ข่าวว่าสายน้ำตัวมันใหญ่มากเลยไม่ใช่เหรอ
ยุทธวิธีมันผิดกัน
ใหญ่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 
เข้าใจไหมรอยตู้ว่า ยุทธวิธีการเข้าหาการเดินการถอยอ่ะมันผิดกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวไอ้สายน้ำนี่ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้ใหญ่โตมโหฬารผมว่าไม่ต่ำจาก80หรือ90 โลนะ
ตัวใหญ่อ่ะแล้วก็หนาด้วย
สรุปว่า
สูงใหญ่อ่ะ
ไอ้สายน้ำนี่ตัวอย่างกับยักษ์
ใช่
สูงใหญ่เมื่อวาน
สรุปเมื่อวานใครล้ม มันเป็นสะดุดตีนใครวะสะดุด
ไม่
มันโดนสะดุดตีใครไม่รู้ว่า
สะดุดสายกระเป๋าสายกระเป๋า
ฮะ
สายกระเป๋าค่ะ
มันสะดุดตีหรือสะดุดอะไรไม่รู้เมื่อคืนเนี่ยเมื่อวานนี้คนของผมล้ม
อ๋
คนของฝั่งเราเนี่ยล้ม
สายกระเป๋าตัวเองค่ะ
อ
นะแต่ว่าล้มแล้วมันก็ไม่แตกนะผมไปดึงขึ้นมาแล้วก็ คือการถอยการถอยการเดินมันต้องมียุทธวิธีเข้าใจไหม
จะบอกอะไรกับพวกสลิม
ถอนประกันครับ
โลกสวยว่าทำไมมาเกิดเหตุการณ์วันนี้ทำไมใช้ความรุนแรงทำไมไม่อดทนอดกลั้น
มันก็บอกอย่างนี้ทุกครั้งอะ
ผมเตือนพวกสลิ่มโลกสวยหลายครั้งแล้ว ไอ้พวก ดีแต่อยู่หน้าจออยู่หน้าเฟซเก่งแต่อยู่หน้าเฟซแต่แม่งไม่เคยออกมาทำหาอะไรเลยนะไอ้สลิ่มโลกสวยนะ ผมบอกแล้วตั้งแต่มีการประชุมเอเปกนู่นแม่งพอเราพจน์จะออกมึงก็ออกมาด่าออกมาว่ามาทำส้นตีนกันนะครับพอเมื่อวานเนี่ยมีเหตุการณ์มึงก็รู้อยู่แล้วมันไม่ใช่การเห็นต่างทางการเมืองนะมึงก็รู้อยู่มึง ในพื้นที่นั้นน่ะพื้นที่รับเสด็จของพวกเรา มันถึงมันจะเป็นวันอะไรก็ช่างแต่พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ของรับเสด็จแล้วก็รู้ก็ต้องรู้ว่าไอ้บ้าเนี่ยมันเป็นคนละฝั่งกับพวกเราพวกที่มันไม่เอาเจ้าอยู่แล้วใช่ไหมเรา
มันเคยเผารูปในหลวงไง
มัน เคยเผารูปในหลวงเคยปลดในหลวงเกือบทุกๆครั้งทุกๆวันสำคัญของทุกๆวันสำคัญของประเทศไทยอะนะ
วันนั้นก็สยามพารากอน
แล้วพวกมึงอะนะสลิ่มโลกสวยนะพวกมึงก็ต้อง พวกมึงก็ต้องเห็นใจกูด้วยไอ้เหี้ยกูโดนด่าสองชั่วโมงเนี่ยก่อนหน้านี้นายจินนี่ด่ากูอ่ะ2 ชั่วโมง กูยังอดทนเลย
ติดคุกไปแล้ว
<coughs> เพื่อที่จะไม่ให้พวกมึงด่ากูนี่แหละ กูทำเพื่ออะไร พอเมื่อวานนี้พอกูไม่มีความอดทนปั๊บมึงก็เลยแบบโอ้โหด่ากูแบบด่าผมด่าพวกเราอะนะ
อืม
ด่าจนแบบโอ้โหมึง อยู่แต่หน้าตรงนั้นน่ะหน้าเฟซหน้าเกรียนคีย์บอร์ดอยู่ตรงนั้นน่ะแต่พวกมึงเคยออกมาทำอะไร
นี่เขาจะบอกอะไรให้กับอีสลิ่มโลกสวยทั้งหลายนะ รู้ไหมว่าก็กลุ่มนี้แหละกลุ่มสปปสอานนท์เนี่ยไอ้พองไอ้น้ำเนี่ย
ค่ะ แอดมินน้ำค่ะ
กลุ่มพวกนี้แหละคือกลุ่มที่ไปล้อมรถเขาเรียกว่าไปช่วยพระราชินีตอนที่ถูกไอ้สามกีบมันล้อมรถอ่ะก็กลุ่มนี้แหละ
ใช่
ก็กลุ่มนี้แหละที่ช่วยพระราชินีไว้อ่ะ
ตอน
มีใครว่าตอนนั้นไอ้เอกชัยหงส์กังวานด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนนี้กำลังขึ้นศาลอยู่
ใช่ ขึ้นศาลอยู่
กำลังพิจารณาคดีแล้วกำลังเร
เริ่มนัดละ
ิ่มไต่สวนพยานแล้วครับตอนนี้นะครับคดีอยู่ในระหว่างการสืบสวนพยานอยู่นะครับคดี ขัดขวางขบวนเสด็จที่พวกเราไปช่วยแล้วก็ คดีมาตรา110 เนี่ยนะครับก็
110
ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่า ก็คือประเทศไทยนี่ตั้งแต่มีมาตรานี้ยังไม่ได้ใช้กับใครนะครับนี่คือคนแรกกลุ่มแรก5คนนะที่โดนมาตรา10คือการประทุษร้ายพระราชินีนะครับ ผมจะบอกได้เลยว่าคดีประทุษร้ายพระราชินีไม่ใช่คดีมาตรา112
ร้ายแรงกว่านั้น
นะครับ มันร้ายแรงเพราะว่าคดีตลอดชีวิตนะครับ อัตราโทษสูง นะครับ
เคลียร์ชัดแล้วนะคะว่าอย่าโลกสวยสลิ่มอย่าโลกสวยสลิ่มอย่าโลกสวยสวัสดีค่ะ ใช่ดูก่อนนี่ มือพิชาติเนี่ยมันกำลังขุดรูปคุณนะว่าตอนเคยโดนจับอ่ะ
โอ้นั่นมันผมบอกแล้วไงผมเคยโดนจับนะครับ
ใช่เพราะนั้นอย่ามาเล่นกับกู
เพราะ ครับผมขึ้นศาลแล้วมันลำบากบอกเท่านั้นแหละ
เออ